กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทพระเศียรเหล็กอีกปีพศหนึ่งนะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับได้มาก็ นานโคแล้วครับแต่เก็บไว้อย่างดีมันก็เลยออกลักษณะมาแบบนี้ครับท่านก็สวยงามเอาการอยู่นะครับ ดูดิครับ แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านะครับท่านดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านตามขอบนี่ครับขอบเหรียญนี้ครับตัวหนังสือชัดเจนครับนี่ครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่เก้าอย่างนี้นะครับท่านลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญสอง เหรียญสองสีแบบตัวติดนะครับท่านคือโปลิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ เราพลิกกลับไปดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน เรารู้ครับว่าปีสองห้าสี่เจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญสิบบาท พระเศียรเหล็กปีพศนี้นะครับท่านเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่านมันหยุดสลับกันไปกับสลับกันมาอยู่นี่รู้สึกจะมั่วเลยนะผมเนี่ย ปีสองห้าสี่เจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะค่อยอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ